<laughs> สมหญิงคุยหยังกัน
กำลังสิปรึกษากัน
ปรึกษาอิหยัง
เอ่อ มื้อแลงเฮาเฮ็ดอิหยังกิน
อืมปรึกษาผักกับกับยายท่า
กับยาท่า
อืมได้หยังกินล่ะ
บ่แม่นบ่
แม่น
แล้วก็ เฮ็ดตกลงเฮ็ดอิหยังมื้อแลงกิน
อยากกิน
เออโอเค
เอาอืม
โอเคถ้านั้นก็เดี๋ยวไปนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะ
ไม่
กินข้าวก่อน
ไม่ใช่ <coughs> เธอถามแม่ว่าเฮ็ดอิหยังกินก็อีแม่
อืม
อืม
เฮ็ดอิหยังก่อนกินแม่
ต้มไก่
ต้มไก่
อืม
จ้า
แล้วแม่ก็บอกว่าก่อนอื่นไปนึ่งข้าวก่อนไป
กินข้าวก่อนไป
เอาเว้าใหม่หนึ่งสองสาม <laughs> แม่ว่าสมหญิงไปนึ่งข้าวก่อนเด้อ
ไม่ใช่เดี๋ยวก็
สมหญิงไปไปนึ่งข้าวก่อนเด้อเอา
สมหญิงเป็นหนึ่งข้าวกันเด้อ
จ้าอีแม่
ข้าวสุกแล้วต้มไก่ ค่อยต้มไก่
อันนี้บ่ฮู้ดอก
ยายจ้า